คุณแม่บอกว่าตอนนี้ดีทุกด้านแค่เหงาใจครับ เพราะไม่เคยโสดเลยทั้งชีวิต พอโสดแล้วฟุ้งซ่านนิดหน่อย
คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ
มันเป็นช่วงที่คุณแม็กอะกำลังจะได้พัฒนาเรื่องความรัก ลองดูสิว่าเราไม่เคยโสดเลย เราอะมีแฟนตลอด แต่พอมีแฟนเราก็เลิกทุกคน ทำไมมันถึงเลิก เราเป็นคนรักที่ดีพอแล้วหรือยัง ช่วงโสดเนี้ยเราต้องกลับมาดูตัวเราแล้วนะ ว่าเพราะอะไร นะ โอเคไหม เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ คนที่เราเลิกอะ อาจจะเราจะได้เจอคนที่ดีกว่า ดีกับเรา เหมาะสมกับเรา อะไรอย่างเงี้ย อืม ใครอยากคู่ที่ดี อย่างหนึ่งนะ ลองเขียน จริงๆอ่ะ ในดวงสามารถบอกได้ว่าคู่เราเป็นคนแบบไหน แล้วแต่ละคนอ่ะไม่ได้มีคู่แค่คนเดียวนะ จริงๆอ่ะ ในดวงของเราเราสามารถดูได้นะว่าคู่ของเราจะเป็นใคร ลักษณะแบบไหน อะไรยังไง อย่างเงี้ยมันดูได้ แต่ณัฏฐ์อยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าไม่ต้องเชื่อหมอดู <laughs> เพราะเราสามารถเลือกได้ ทำไมถึงเลือกได้ ในช่วงของคนเราอ่ะ เราจะเจอคู่ได้นะ คู่ของเรานะ เจ็ดปี หนึ่งครั้ง เจ็ดปี หนึ่งครั้ง เจ็ดปี หนึ่งครั้ง มันเป็นแบบนั้น แต่มันอยู่ที่ว่าเขามาในจังหวะที่เราอะว่างหรือเปล่า <laughs> มันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมบางคนมีแฟนอยู่แล้วรักกันดีมาก แต่ว่าอยู่ๆก็มีคนเข้ามาแล้วเรารู้สึกแบบต้องไปนอกใจอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งบางทีมันเป็นสัญญาเก่า หรือว่ามันเป็นสิ่งที่เคยเจอกันมาก่อน แต่คราวนี้มันอยู่ที่ว่าใจของเราจะหนักแน่นมากพอหรือเปล่า บางคนที่โสด บางครั้งบางทีอาจจะต้องไปเรียนรู้คนที่เขากำลังจะเข้ามา ฉะนั้นเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเลือกอะไร เรามีเทคนิคแบบนี้ทุกคน ล้างทุกอย่างออกไปจากสมอง จริงๆอ่ะเราเป็นคนเลือกคู่ของเรามานะ รู้ตัวไหม จริงๆ เราเป็นคนเลือกพ่อแม่ เราเป็นคนเลือกเลือกที่ที่เราเกิด เราเป็นคนเลือกว่าเราจะเจออะไร เราเป็นคนเลือกทั้งหมดเลยในชีวิตเรา ถ้าในหลักของ เอ่อ โหราศาสตร์สายปัญญาที่นักจิตวิทยาต่างประเทศ ที่เขาค้นพบที่เขาศึกษามาตลอดเนี่ย มันจะมีช่วงที่เหมือนดวงจิตอะเราออกจากร่างใช่ปะ จุติไม่ได้แปลว่าตายนะทุกคน จุติแปลว่าเกิด คราวนี้เนี่ยพอเราออกจากร่างปุ๊บอะ อันเนี้ยต่างประเทศนะ เขาจะบอกว่ามันจะมี มันจะมีโลกโลกหนึ่งที่จะมีการทวนความจำ อันนี้คือในจิตวิทยานะ ในวิทยาศาสตร์นะ เขาบอกว่ามันเป็นพลังงานที่มันจะเป็นแบบสถานที่หนึ่งที่จิตของเราอ่ะ มันจะไปประมวล ประมวลว่าสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นเนี่ย ในชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย มันมีอะไรที่เรายังไม่ได้ทำ แล้วเรายังสอบตก แล้วยังสอบไม่ผ่าน แล้วเราจะไปเกิดใน ในภพหน้าเนี่ย ในชาติหน้าเนี่ย เราจะต้อง เราจะไปเกิดเพื่ออะไร เพื่อให้เราเติบโต และดวงจิตของเราจะพัฒนาไปสู่การที่ไม่เกิดแล้ว คือนิรันดร์นั่นเอง คราวนี้มันก็ไปตรงกับพุทธศาสนา คนเราอ่ะ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า มนุษย์เราอ่ะ หรือแม้กระทั่งสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ย มีกรรมเป็นกำเนิด เห็นไหม มีกรรม กรรมคือการกระทำ ผลจากการกระทำนั้น มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ เห็นไหม พ่อแม่พี่น้องญาติ มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่มา หมายถึงว่าเกิดมาอย่างไร มีกรรมเป็นที่ไป หมายถึงว่าตายไปแล้วจะตายไปไหน สุดท้ายมันคือการกระทำทั้งหมด คราวนี้เนี่ย ถ้าเรา มันเป็นจากการกระทำอ่ะ ฉะนั้นน่ะ เราเลือกได้นะ ว่าเราจะได้คู่อย่างไร เราเขียนมาแล้ว แต่วันนี้ดีกว่าไหม ถ้าเราจะเขียนของเราตั้งแต่วันนี้ เราชอบแบบไหน โอป้าเกาหลีต้องมา ขอหุ่นแบบนี้ได้ไหม ขอเป็นคนแบบ เป็นคนแบบอบอุ่นได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย อยากให้ทุกคนเชื่อก่อนว่าเราสามารถเลือกได้ มันคือพลังงานที่เราตั้งเอาไว้ว่าเราอยากได้แบบเนี้ย ถ้าโลกใบนี้มันเป็น simulator ทำไมเราถึงบอกว่ามันเป็น simulator เพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันจะตั้งอยู่แล้วมันจะดับไป เห็นไหม เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป เรารู้ว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้น แล้วมันก็หายไป ฉะนั้นน่ะ สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตอนเนี้ย อย่างตอนนี้ณัฏฐ์ไลฟ์อยู่ พอณัฏฐ์หยุดไลฟ์ ณัฏฐ์จบไลฟ์อ่ะ มันก็ผ่านไปแล้วนะ ฉะนั้นชีวิตของคนเราอ่ะ ต่อให้เราหามาแค่ไหน เราสร้างมาแค่ไหน สุดท้ายเราตายไปเราก็เอาอะไรไปไม่ได้ เพราะนี่มันคือโลกเสมือน พอเรารู้แล้วว่านี่มันคือโลกเสมือนจริงๆอ่ะ เราจะเป็นใครก็ได้ไง เก็ตยัง เราจะเป็นใครก็ได้ เพราะดวงอ่ะ มันเกิดจากการกระทำ ถูกไหม เปลี่ยนดวงให้ปังง่ายแค่ ว่าเรารู้ไง มันเกิดจากใจเราอะ จิตเราลึกๆเนี่ย มันเป็นคนทำให้เราเกิดขึ้น เราเป็นคนเลือก ฉะนั้นวันนี้เลือกเลย เอาสมุดมาเล่มนึง เขียนเลย อยากได้แบบไหน หน้าตาอย่างไร นิสัยอย่างไร เอาให้ชัด แล้วก็ มองเลยว่า นิสัยแบบนี้นะ ขอเป็นคนที่มีทัศนคติแบบนี้ หุ่นแบบนี้ ความคิดแบบนี้ นิสัยแบบ อยากเขียนอะไร เขียนไป แล้วก็ ถ้าให้ดี ลองไปเซิร์ชรูปดู <laughs> แล้วก็จำ เห็นไหม จิต สภาวะจิตใต้สำนึกของเรา เขาจะไม่รู้ว่าอันนี้ถูกผิด เขาไม่รู้ แต่เขารู้ว่าเขาได้รับมาแล้ว เราก็แค่ใส่โปรแกรมใหม่เข้าไป อย่าเพิ่งเชื่อ ไปพิสูจน์ แล้วก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้น แล้วเราก็ต้อง แล้วเราก็ต้องเชื่อมั่นว่าอันเนี้ยเราสามารถเลือกได้จริงๆนะ แล้วก็ปล่อยให้พลังงานเขาทำงานไป เดี๋ยวเขาจะดึงดูดพวกนี้มาเอง ไม่ต้องเชื่อ ไปพิสูจน์ เวลาเมื่อไหร่ ไม่รู้ว่ามันจะสำเร็จเมื่อไหร่ มันอยู่ที่ใจเรา ฉะนั้นไปลอง ลองพิสูจน์ดู ใครได้ผลอย่างไรแล้วมาบอกด้วย โอเคไหม จริง มีคนทำแล้วได้ผล อืม แต่คราวนี้เนี่ย ในเรื่องของ Destiny อ่ะ ไม่ได้หมายความว่าเขาเคยเป็นคู่เรามาก่อนอย่างเดียวนะ เขาอาจจะเคยเป็นพ่อแม่เรามาก็ได้ เขาอาจจะเคยเป็น พี่น้องลูกของเราก็ได้ โอ้ย มันธรรมชาติมาก อืม มันเลยเกิดเป็นการที่เราแบบ โอ้ย เราถูกใจคนนี้เราอะไรอย่างเงี้ย แต่สำคัญคือต้องอยู่กับปัจจุบันให้ได้ นั่นแหละ
คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ